สวัสดีค่ะทุกคนอยู่บ้านดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อการเรียนออนไลน์นะคะ ตอนนี้ไปตามชมคลิปที่น่าสนใจค่ะ ไปดูเลยค่ะ อย่าช้า
วิชาหน้าที่พลเมือง การปฏิบัติตนตามหลักทรงงาน เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ เมื่อชมคลิปวิดีโอแล้วก็จะมีงานให้นักเรียนทำค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
9 คำสอนของพ่อหลวง สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศมาเผยแพร่เพื่อเป็นประโยชน์และสิริมงคลแก่ชีวิต ซึ่งพระบรมราโชวาทที่คัดเลือกมานี้ สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และแก้ไขปัญหาการทำงานได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ และหากพวกเราทุกคนปฏิบัติตามได้ ก็จะทำให้สังคมและประเทศของเรานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ข้อที่ 1 ความเพียร การสร้างสรรค์ตนเองต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทนเสียสละ แต่สำคัญที่สุดคือความอดทน คือไม่ย่อท้อ เวลาข้างหน้าจะเห็นผลแน่นอนในความอดทนของตนเอง ข้อ 2 ความพอดี ในการสร้างตัวสร้างฐานะนั้น จะต้องถือหลักค่อยเป็นค่อยไป ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง และความพอเหมาะพอดี ไม่ทำเกินฐานะและกำลัง หรือทำด้วยความเร่งรีบ ข้อ 3 ความรู้ตัว เด็กๆทำอะไรต้องหัดให้รู้ตัว การรู้ตัวอยู่เสมอ จะทำให้เป็นคนมีระเบียบ และคนที่มีระเบียบดีแล้ว จะสามารถเล่าเรียน และทำการงานต่างๆ โดยถูกต้องและรวดเร็ว ข้อ 4 คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ คนเราจะเอาแต่ได้ไม่ได้ คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ หมายความว่าต่อไปและเดี๋ยวนี้ด้วย เมื่อรับสิ่งของใดมาก็จะต้องพยายามให้ ข้อ 5 อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ ต้องรักษามารยาทอันดีงามสำหรับสุภาพชน รู้จักสัมมาคารวะ ไม่แข็งกระด้าง มีความอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ พร้อมจะเสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อส่วนรวม ข้อ 6 พูดจริงทำจริง ผู้หนักแน่นในสัจจะ พูดอย่างไรต้องทำอย่างนั้น จึงได้รับความสำเร็จ พร้อมทั้งความศรัทธาเชื่อถือ และความยกย่องสรรเสริญจากคนทุกฝ่าย การพูดแล้วทำคือพูดจริงทำจริง ข้อ 7 หนังสือเป็นออมสิน หนังสือเป็นการสะสมความรู้และทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ได้สร้างมา ทำมา คิดมา แต่โบราณกาลจนทุกวันนี้ หนังสือจึงเป็นสิ่งสำคัญ เป็นคล้ายๆธนาคารความรู้ และเป็นออมสิน เป็นสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ก้าวหน้าได้โดยแท้ ข้อ 8 ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง ข้อ 9 การเอาชนะใจตน ในการดำเนินชีวิตของเรา เราต้องข่มใจไม่กระทำสิ่งใดๆที่เรารู้สึกด้วยใจจริงว่าชั่วว่าเสื่อม เราต้องฝืน ต้องต้านความคิด และความประพฤติทุกอย่างที่รู้สึกว่าขัดกับธรรมะ เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดี เป็นความถูกต้อง และเป็นธรรม ค่ะก็เป็นพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ซึ่งทรงพระราชทานคำสอนแก่พสกนิกรชาวไทยเนื่องในโอกาสต่างๆ โดยใจความนั้นเพื่อสอนให้รู้จักเพียรพยายามทำอะไรให้พอดีพอควร รู้จักหน้าที่ของตน รู้รักสามัคคี มีจิตใจที่แบ่งปันให้ผู้อื่น มีจิตใจเข้มแข็ง และทำตนให้เป็นที่รัก พูดจริงทำจริง เป็นบุคคลที่หนักแน่น สามารถรับผิดชอบต่อตนเองได้ หมั่นหาความรู้ ประกอบอาชีพต่างๆ ด้วยความสุจริต ไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดี เป็นบุคคลที่ดีในสังคม
นักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะ ครูก็จะมอบหมายงานให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดภาพระบายสี พร้อมกับเขียนบรรยายภาพนะคะ ในหัวข้อการปฏิบัติตนตามหลักทรงงานนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพลงใต้โพสต์ที่ครูได้โพสต์คลิปเอาไว้นะคะ แล้วอย่าลืมทำงานส่งครูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
ดูจบแล้วค่ะ ถ้าไม่เข้าใจ จนกลับไปดูใหม่อีกรอบนึง ไม่เข้าใจดูซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเข้าใจ เสร็จแล้วทำงานส่งกันด้วย เพราะนี่คือคะแนนของทุกคน เจอกันคลิปต่อไปอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ บ๊ายบาย